สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าวันนี้พอพ่อกันสินเก่าสินเคยเนาะมาตัดหญ้าเนาะตัดหญ้าคือเก่าเนาะตัดหญ้าทางหลังนี่พ่อมันยังเหลือน้อยเดียวหนึ่ะแหละมาซ้ำซะมาซ้ำตอนเสาร์หนาองี้ยยุนงยันสวยนี่เนาะแกคิ้วขี้ตาอยู่เนาะเนาะมันกันยังหมลายนี่มาสัมสัมสับวานนี่ มื่อวานนี่มันตัดกับบ่แล้วเด้เนาะนี่เด้มันกัดเอ่อนี่นี่อันนี้เมื่อวานนี่หากะตัดหัวนี้นี่เนาะนี่แล้วมันยังเหลือบ่ลายก็เลยมาซ้ํส มันก็ยังโมไลายปอนได้เนาะมาแต่เศร้าพี่น้องเลยหนาก็ยุ่งท่านสวยสั่มเลยอ่าเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้บาฮิโร่เนอร์เนาะสู่ไปน้ำกันนี่แหละมากระสเหล่งขู่ใจมาผู้เดียวคือเก่าเนาะ à, cài sinh xay là phía nọ rồi bọn tắt à. Mười con cứ lên nàng sắp mười con à. trước chức này sự to thay vâng thật là khẳng thật to nữa phía nọ nữa à. toàn tắt của bữa thay vừa ngày lại à. mùa van thì nhau hoàn tăng vậy này to mạnh là cái tát อาในที่สุดก็ถึงเส้นไสพี่น้องเอ้ยเมื่อยเนาะหาก็ตัดแล้วนี่เนาะเบิ่งเดี๋ยวสิพาชมผลงานบ่อนตัดตัดป่าป่าหญ้าเนาะบ่แม่นหญ้าธรรมดาจนว่าถ่วมทั่วเนาะเด้อ่า จากเทวปาหกจนแป็นเนาะมีแต่ถ่ายมันแห้งมันแห้งแล้วเ็าจะมากวดมากวดแล้วก็จูดเนาะวันนี้ก็ิได้มอบเป็นนาทีให้หนาเคียนอะไรเนาะเขาให้เขามากวดมากนะจูดเนาะตัวนี้ก็ได้เนาะเขาก็ซอยได้สำนีแล้วนะแต่เก่ามันสิขาวได้แถบนนะ้เนาะอันนี้เป็นขอบเขตที่ว่าตัดเมือเศร้านี้นี่ ตัดเมื่อเา้าวนี้ห่าก็ตัดแล้วบังนี้นี่ ตาตาเต้ดูไเดี๋ยวนี่เนาะหอดวางนี้นี่สาวไผรตัวนี้เนาะหมู่ว่านี่ตัดแต่พุ่นละมานะะเนาะตัดแต่พุ่นละมาเมามาหอดพี่เนาะหมู่ว่านี่ อันนี้เป็นป่าโยคาเนาะป่าโยคานี่มันคือซีมเมนผืนห่วงเนะาะเผืนโมไฮตัดดอกตัวนี้เนาะ <c oughs> อวสำเร็จภารกิจเนาะแนนที่สุดกระเถิงเส้ยนไซความพยายามอยู่ไซความสำเร็จก็อยู่หันเนาะ <c oughs> นอกจากถวาตัดห้าแล้วแล้วก็ซีเดียลลาพีลาน้องไปเสนอขอบใจที่ติดตามหับสุมหับฟังมานำกันเนาะตั้งแต่ต้นจนจบตั้งแต่มือตัดธมิดหอดมือสำเร็จเนาะขอบใจพี่น้องหลายๆเนาะถ้าติดตามคลิปหนาเด้อพี่น้องเด้อเนาะสีไทยยังลงเนาะขอบใจหลายๆ